เมื่อพระอิศวรผู้เป็นใหญ่บนเขาไกรลาศทอดพระเนตรเห็นเขาพระสุเมรุเอนเอียง ก็ทรงตกพระทัย จึงมีรับสั่งให้เรียกประชุมทั้งเทพ ครุฑ นาค รวมถึงสองพญาวานรจากเมืองขีดขิน ไม่นานเหล่าเทวดา นักสิทธิ์ วิทยาธร นาค รวมถึงพญากากาศและสุครีพน้องชาย ก็พากันเหาะมาถึงเขาไกรลาศเพื่อเข้าเฝ้า เมื่อมาพร้อมกัน พระอิศวรจึงนำทั้งหมดไปยังเขาพระสุเมรุ แล้วรับสั่งให้นำพญานาคมาทำเป็นเชือกพันรอบภูเขา พอพระอินทร์ให้สัญญาณด้วยเสียงสัง ทุกคนก็พร้อมใจกันออกแรงฉุด แต่ดึงเท่าไหร่เขาพระสุเมรุก็ไม่ขยับ
สุครีพจึงคิดอุบายขึ้น และอาสาต่อพระอิศวรว่าจะฉุดเขาพระสุเมรุให้กลับมาตรงดังเดิมให้ได้ ว่าแล้วก็เร่งให้ทุกคนช่วยกันดึงเชือกอีกครั้ง ส่วนตัวเองใช้นิ้วจิ้มไปที่สะดือกลางตัวพญานาคทำให้พญานาคสะดุ้ง รัดภูเขาจนแน่น เขาพระสุเมรุจึงเริ่มขยับ พญากากาศเห็นดังนั้นจึงรุดเข้าไปใช้บ่าดันขึ้น จนในที่สุด เขาพระสุเมรุกลับมาตั้งตรงเหมือนเดิม พระอิศวรยินดีมาก ทรงสรรเสริญพญาวานรทั้งสองว่า สมกับเป็นเจ้าเมืองและอุปราชขีดขิน จากนั้นทั้งหมดก็ถวายบังคมลากลับไปยังที่อยู่ของตน
เช้าวันรุ่งขึ้น พระยากากาศก็แต่งองค์แล้วเหาะกลับไปเฝ้าพระอิศวรอีกครั้ง พระอิศวรทรงยินดีที่เห็นเขา จึงปูนบำเหน็จความชอบให้ โดยประกาศว่า ต่อไปนี้พญากากาศจะมีชื่อว่า พาลีธิราช พระองค์ยังได้ประทานตรีเพชรให้ พร้อมมอบพรว่า หากพาลีรบกับใครก็ตามกำลังของศัตรูจะลดลงครึ่งหนึ่ง แล้วย้ายมาเพิ่มให้แก่พาลีแทน จากนั้นพระองค์ก็นำผอบแก้ว ซึ่งมีนางดาราอยู่ข้างในออกมา แล้วฝากให้พาลีนำไปมอบแก่สุครีพน้องชาย
แต่พระนารายณ์ได้ทัดทานขึ้น เกรงว่าสุครีพจะไม่ได้รับนางดารา พาลีได้ฟังดังนั้น จึงกราบทูลเพื่อคลายความกังขา โดยขอตั้งสัตย์สาบานว่า หากตนเก็บนางดาราไว้เอง และไม่ส่งมอบให้น้องชาย ก็ขอให้ต้องตายด้วยศรของพระนารายณ์ เมื่อพระอิศวรและพระนารายณ์ได้ฟังคำสาบาน ก็พอพระทัย จึงมอบผอบแก้วให้ พาลีรับมาแล้วก็กราบลาเหาะกลับไปยังเมืองขีดขินทันที